สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาเตรียมเมนูผัดกะเพราหมึกกันจ้า อยากกินอะไรแซ่บๆก็จัดไปเลยนะจ้า วันนี้ทำเอง ทานเอง ปลาหมึกนี่เราก็ล้างแล้วนะ เราก็เตรียมเอามาหั่นหั่นหั่นนะจ๊ะ บางให้สวยๆเลย วันนี้กินคำใหญ่ๆกันไปเลย ชิ้นใหญ่ๆกันไปเลยนะจ๊ะ ก็หั่นกันไปนะจ๊ะ มีหนวดหมึกด้วย แล้วก็หั่นหนวดหมึกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะจ๊ะ ก็หั่นกันไปหั่นกันไปนะจ๊ะ ที่บ้านเราจะทำอาหารทานเองกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าทานเองทำเองทานเองเนี่ยมันแซ่บจริงๆจ้ะ พอเราหั่นหมึกเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมพริกนะจ๊ะ ใช้พริกเม็ดใหญ่สดนะจ๊ะ เราก็หั่นแบบนี้เลยเตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลงผัดกันนะจ๊ะ ใช้3ลูกนะคะ พริกอันเนี้ยเราทานกันได้เลยนะ เวลาเราใส่ผัดเนี่ยเราทานได้เลย เราไม่ต้องเขี่ยทิ้งนะจ๊ะ จากนั้นเราก็เด็ดใบกะเพรา กะเพราเนี่ยเราปลูกเองหอมๆเลย เก็บมาจากหลังบ้านเราเอง เราปลูกไว้นะจ๊ะ ปลอดสารพิษกันแน่นอน ใส่เยอะๆไปเลย ก็จะได้หอมๆนะจ๊ะ เป็นสมุนไพรด้วยนะจ๊ะ ใครที่ไม่ชอบกะเพราต้องหามาทานแล้วนะ เราก็เด็ดเตรียมไว้นะจ๊ะ จากนั้นก็โขลกพริกกันเลย พริกกับกระเทียมนะจ๊ะ เราจะใส่พริกไทยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความแซ่บความหอมเข้าไปอีกนะจ๊ะ ก็ใส่เข้าไปนิดหน่อยประมาณ10เม็ดจ้ะ จากนั้นเราก็เตรียมนะจ๊ะ ใส่น้ำมันนะจ๊ะในกระทะ แล้วก็ใส่พริกเข้าไปผัดให้หอมๆ แล้วก็ใส่ปลาหมึกที่เราลวกไว้ลืมบอกนะจ๊ะ ปลาหมึกนี่ต้องลวกก่อนนะจ๊ะ เขาจะได้กรอบๆนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ตามด้วยพริกที่เราเตรียมไว้ ผัดเข้าไปจ้า แล้วก็ใส่เครื่องปรุงได้เลย ปรุงตามชอบได้เลยนะจ๊ะ น้ำตาล ผงนัวนะคะ แต่ที่บ้านเราไม่ใส่นะจ๊ะ ผงนัว จากนั้นเสร็จแล้วก็เตรียมจัดใส่จานได้เลย หอมๆแซ่บๆทะลุจอกันไปเลยนะจ๊ะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลย ไปทานข้าวกันนะจ๊ะ วันนี้เรามี2เมนูไข่เจียวด้วยอีกอย่างหนึ่งจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า